กตาตัวใหม่มาโชว์แม่เร็ว ได้ไหม อ่ะเอาไอ้ตุ๊กตามาด้วยนะไอ้ตุ๊กตานอนแอ้งแมงอยู่นะเอาตุ๊กตาใส่ตะกร้าด้วยลูก ได้ไหม ได้ไหม เอาลงไป ใส่ได้ไหม ได้แล้วไงลูกนั่นได้แล้วไง ได้แล้ว มาข้ามมาข้ามมา ข้ามมาลูกได้แล้วได้แล้วน้องใส่ได้แล้วน่ะ เอ้า เอาไม้ใส่ไม้ลูก เอาหลุดอีกแล้ว เอาไหม โอ้ยน้องทำไมไม่อยู่ในตุ๊กตา เอ้ยไม่อยู่ในตะกร้าเนาะลักกี้ใส่หลายครั้งแล้วนะ เย้ ได้แล้ว เอามาโชว์แม่ เอามาโชว์ เอามาโชว์ เอามาโชว์ใกล้ๆแล้ว เอามาโชว์ใกล้ๆนี่มา มาให้แม่ดูสิ ให้แม่ดูสิ ไหน โอ้ยตุ๊กตาสีชมพูตัวใหม่มาโชว์ มาโชว์ มาโชว์ให้แม่ดูหน่อยมา ให้แม่ดูหน่อยมา หืม เจ้าน้องใส่ตะกร้า เอาใส่ใหม่ เอาใส่ใหม่ ถ้ามันหกก็ใส่ใหม่ลูก ถ้ามันร่วงลงใส่ใหม่ เอา เอาใส่ให้ได้ เอาใส่อีก เอาใส่อีก ถ้าร่วงอีกก็ใส่อีกสิลูก เก็บใส่ตะกร้าอีกเลย ลักกี้ทำได้ลูก ลักกี้ทำได้ มา มา มาข้ามมาทั้งสองอย่างเลย